สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการรักด่วน Fast Love และแน่นอนนะครับในทุกค่ำคืนของวันอังคารแบบนี้นะครับผมกิ๊ฟวัฒนากำธรทิพย์ครับก็จะมาเป็นผู้ดำเนินการกำจัดความโสดให้กับคุณผู้ชมทุกๆคนเลยครับ คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงความรักนี่นะครับลองสังเกตไหมครับว่าหลายๆคนที่พยายามไขว่คว้าหาความรักหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะครับ มันขึ้นอยู่กับโอกาสอย่างรายการรักด่วนนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสครับที่เราเปิดโอกาสให้กับกลุ่มชายโสดและหญิงโสดได้มาเจอเจอได้มาพูดคุยกันในรายการของเรา และสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่ตอนนี้ยังโสดอยู่และคุณกำลังปล่อยให้ความเหงาของคุณนั้นได้ทำร้ายจิตใจคุณในทุกค่ำคืน ส่งเรื่องราวของคุณมาทาง ดับเบิลยู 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 ดอท fast love thai ดอท คอม และสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับ ผมขอเปิดตัวกลุ่มสาวโสดทั้งสามท่านเราไปพบกับสามสาวโสดในค่ำคืนนี้กันได้เลยครับ
จิ๊บชาลินี สาวสวยเจ้าของธุรกิจผลิตภัณฑ์บำรุงผิว ตายชานุมาตรสาวร่างอวบอารมณ์ดีนักประชาสัมพันธ์ธุรกิจบันเทิง ระดา ปารดา นักธุรกิจสาวหน้าหวานเจ้าของผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพ
สวัสดีครับก็ขอต้อนรับสามสาวโสดทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการรักด่วน Fast Love อย่างเป็นทางการนะครับเริ่มจากคุณลดาก่อน
ค่ะ
คุณลดานี่มีอาชีพเป็นนักธุรกิจเจ้าของผลิตภัณฑ์ ดูแลสุขภาพ
ใช่ค่ะ ก็เกี่ยวกับ
ผลิตภัณฑ์ของเรามีอะไรบ้างครับ
ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะ ก็มีทั้งครีมบำรุงผิวหน้าผิวกาย
โอ้โห ครับ
แล้วก็มีคอลลาเจนด้วยค่ะบำรุงจากภายใน
เท่าที่ดูนี่นะฮะคุณลดาก็เป็นคนที่มีรูปร่างสวยงามผิวพรรณสวยงาม
ค่ะ
แล้วที่ผ่านมาความรักมันเกิดอะไรขึ้นทั้งๆที่เราเป็นคนสวยสักขนาดเนี้ย
อื มที่ผ่านมาเนี่ยแฟนเจ้าชู้มากคนล่าสุด
เจ้าชู้ขนาดไหนครับ
ก็คือจับได้จับได้หลายครั้งมากค่ะ จนแบบว่าเราไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คุณลดาชอบชอบแบบไหนครับสเปคของผู้ชาย
จริงๆแล้วนะคะ คิดว่าตัวเองอ่ะคงจะชอบผู้ชายเจ้าชู้แหละ อยากได้ผู้ชายเจ้าชู้ที่เขาหยุดอยู่ที่เราไง
จะบอกคุณลดาว่ามันไม่มีครับ
เออ จริงเหรอ
ผู้ชายแบบนี้มันไม่มี
จริงเหรอ
คือเจ้าชู้ได้นิดหน่อยเนี่ยนะฮะพอพอเป็นกระแสพอให้มันตื่นเต้นในชีวิตในการใช้ชีวิต
อืม ใช่เพราะว่าผู้ชายที่เจ้าชู้นิดๆจะมีเสน่ห์อะค่ะอืมก็ไม่น่าเบื่ออะไรอย่างงี้
อ่าฮะ แหมผู้หญิงทุกคนคิดแบบนี้นะนะฮะขอให้โชคดีในรายการของเรานะครับมาที่คุณตาย
ค่ะ
ครับผม
คุณตายนี่เป็นผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์
ค่ะ
แบบนี้ก็เจอคนเยอะสิครับ
เยอะมาก เจอเจอเยอะมากทั้งผู้ชายผู้หญิงกระเทยตุ๊ดทอมดี้เจอหมดเลยค่ะ
เจอหมดเลย
เจอหมดเลยอือฮึ
คนที่เข้ามาติดต่องานกับเราคนที่เราไปพูดคุยด้วยมันเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ ใช่
ไม่มีใครที่ถูกสเปคคุณต่ายมั้งเหรอ
อุ้ยมีมีค่ะมีเพราะว่าจริงๆแต่สเปคแต่ชอบผู้ชายที่โตกว่าก็มีเพราะบางทีบางที
โตกว่าหมายถึงตัวสูงกว่าเรา
ไม่ใช่แล้วอายุมากกว่าตายเยอะๆสิบปีขึ้นไปอะไรเงี้ยบางทีแต่ทำงานด้วยความมั่นใจเยอะค่ะ
<laughs> ครับ อือ
พอมีผู้ชายที่โตกว่าบางทีเขาเขาจะเบรกเราได้ในบางจุดบางทีเราเร็วไปเราแรดไปอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าเอ้ยเบานิดนึงเบานิดนึงอะไรเงี้ยแล้วแล้วเราจะเกรงใจกัน
โอ้โห เหรอฮะ อ๋อ บางคนก็บอกว่าชอบคนที่มีอายุมากอ่ะจะไหวเหรอดูแลเราไหวเหรอตัวเขาเองยังดูแลไม่ได้เลย
โอ้ยเลิ ศ เลิศ
ฮะ
เช้าเย็น บางทีสอง
เช้าเย็นเลยเหรอ
เช้าเย็น
หมายถึงจูงเข้าห้องน้ำเนี่ย
ไม่ ป้อนข้าวป้อนข้าว
มันไม่ได้เกี่ยวกับอายุใช่ไหมผู้ชาย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอยู่ที่เราด้วยบางทีอยู่ที่เราด้วยว่าเราทำให้เขากระชุ่มกระชวยขึ้นหรือเปล่า
อ๋อเราต้องบริหารเสน่ห์ของเรา
ถูกต้องจริตจักร้านมีพร้อม
อ๋อ เพราะฉะนั้นแล้ว
อร่อยเลิศ
อ๋อเหรอ
ใช่
อร่อยเลิศเลย
อร่อยมาก
โอ้โหนี่มีอะไรน่าค้นหานะครับผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะฮะ <laughs> เอาขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาอีกท่านหนึ่งคุณจิ๊บคุณจิ๊บนี่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวมันวุ่นวายไหมครับงานของเรา
ช่วงแรกๆวุ่นวายนิดหน่อยแต่พอหลังๆนี่เริ่มอยู่ตัวแล้วค่ะเริ่มแบบอ่ามีแบบเขาเรียกแฟรนไชส์มีแบบอ่าเขาเรียกคนไปขายต่อขายต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าใช่
อ๋อเหรอฮะเป็นมีตัวแทนจำหน่าย
ใช่ใช่ใช่
ที่ที่มาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเยอะขึ้น
ใช่ค่ะ
แหมแล้วแล้วงานเราก็ดูดีขนาดนี้เราก็สวยด้วยนะ
เออ อืม
คุณจิ๊บต้องการสเปคผู้ชายแบบไหนครับ
ชอบเหรอคือหนูก็ชอบคนหล่อ
อืม คนหล่อบางทีมันให้พูดมาเป็นสเปคมันพูดยากนะแต่พอเจอปั๊บเนี่ยแบบนี้ละใช่เลย
<laughs> ใช่เพราะ เจอแล้ว ใช่แบบพี่กิฟก็ใช่
ผิดที่เราเจอกันช้าไป
อ๋อเหรอใช่ ใช่
ถ้าทีมงานตัดภาพนี้ออกอากาศพี่ตายเลยนะครับน้องจิ๊บครับไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราเราเตรียมผู้ชาย
อ่ะ
ชายโสดรูปร่างดีหน้าตาดีหน้าที่การงานดีมาให้สามสาวโสดทั้งสามท่านได้พูดคุยได้เจอเจอกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับไปพบกับชายโสดของเรากันเลยครับในช่วงแรกพบ แล้วก็ขอต้อนรับชายโสดทั้งสามท่านนะครับเข้าสู่รายการรักด่วน Fast Love นะครับสามสาวของเรามีสามบุคลิกแตกต่างกันชัดเจนท่านแรกนี่นะครับสวย ท่านนู้นนะครับน่ารัก สุภาพสตรีตรงกลางนี่
อร่อย
อร่อย
อา
เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับชายโสดไปทีละท่านเริ่มจากท่านแรกเลยนะครับคุณนัทคุณนัทนี่เขาเป็นนักธุรกิจนะครับนำเข้าผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ครับ ครับ
งานของเรานี่ทำอะไรบ้างครับคุณนัท
เอ่อ งานของผมนะครับก็จะต้อง เอ่อ พยายาม เอ่อวางกลยุทธ์เรื่องการตลาดนะครับของผลิตภัณฑ์ว่าปีนี้เราจะเติบโตยังไง
ครับ
แล้วปีต่อไปเราจะเติบโตในทางไหน
อืม
เราก็พยายามแก้ปัญหาในในส่วนของที่ที่มีปัญหาในแต่ละแต่ละวันแล้วก็แต่ละไตรมาสครับใช่ครับ
งานของคุณนัทถ้าเทียบกับคุณระดากับคุณจิ๊บนี่นะฮะก็คล้ายๆกันนะฮะ
ค่ะ
นำเข้าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพ
ครับผม
ความรักของเราเป็นยังไงครับคุณนัท
เพิ่งโสดมาได้ประมาณปีหนึ่งนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับงานใช่ครับ
ที่บอกว่าจริงจังกับงานเนี่ยจริงจังขนาดไหนครับ
ก็จริงจังขนาดที่ว่าผมทำงานตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึง ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มอะครับ
โอ้โห
อืม
อยู่กับงานน่ะแหละฮะ
ใช่ครับ
เบา
สมควรแล้วครับที่เป็นโสดครับ ความรักครั้งใหม่ที่มันจะเข้ามาหาคุณเนี่ยคุณต้องการผู้หญิงแบบไหนครับ
ครับ ผู้หญิงผมชอบผู้หญิงสนุกครับ แล้วก็ยิ้มเก่ง
อืม
ใช่ครับทำให้ผมมีรอยยิ้มได้เนี่ยผมโอเค
มองตรงกลางได้เลยค่ะผู้หญิง
ใช่ครับ อะไร
อะไรนะฮะ
มองตรงกลางได้เลยผู้หญิงสนุก
อ๋อได้ครับ
สนุก
เร้าใจทุกเส้นทาง
โอ้
โอ้โห
นี่เป็นยางเรเดียนอะไรหรือเปล่าครับ วันนี้เนี่ยนอกจากมุมมองในเรื่องของความรักที่เรานำมาแชร์กันแล้วเนี่ย
ครับผม
คุณนัทเขายังมีความสามารถนะครับมาแสดงให้สาวๆทั้งสามท่านได้เห็นกันด้วยเขามีทักษะในเรื่องของการเล่นเทควันโด
ครับผม ครับผม
ไปพบกับความสามารถนี้กันเลยครับ
ไอ้ยะ
อ้าว
ขอบคุณครับ
ความสามารถอื่นมีอีกไหมฮะ
ขอไม้ครับผมเดี๋ยวผมเอ่อโชว์โชว์ต่อยต่อยไม้ให้ดูครับ
ต่อยไม้โอ้โห
ใช่ครับ
นี่นะฮะ
อ่า
อ่ะลองดูนะฮะ ดูความสามารถเขานะครับอ้า โอ้โห ปรบมือฮะปรบมือ
ขอบคุณครับ
คุณกิฟต์ต่ายก็ทำได้
อะไรนะฮะ
ต่ายก็ทำได้
คุณตาย
ใช่
คุณเรียนเทควันโดมาหรือเปล่า
เรียนไม่เรียนไม่รู้แต่ทำได้
คุณทำได้นะฮะ
ทำให้ดูเลยไหม
จริงๆนะ
อย่าให้เขาถือนะ
เชิญคุณต่ายบนเวทีเลยครับโอ้โห
พี่จะเป็นตัวแทนของน้องๆเอง
ไหน ไหนคุณขออนุญาตดูมือคุณก่อนคุณถอดแหวนก่อน
แหวนไม่มี
แหวนไม่มี
อ๋อไม่ไม่ฝั่งฝั่งนี้ไม่ใช้ถนัดขวา
แหวนไม่มีรอแหวนจากคุณนัท
ถูกต้อง
อืมอ่ะเชิญเลยครับเชิญเลยฮะ
ครับผม
ถ้าทะลุถึงหัวใจทำไงอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวผมล็อกเข้าไปเองครับ
โอ้ โอเค
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวมือ
ไม่เป็นไรเลย
นี่ถลอกเลย
เบาๆไม่เป็นอะไรเลยเออถลอกนิดนึง
ไม่เป็นไรเลยนะฮะอ่ะปรบมือให้คุณตายนะฮะ
โอเค โอเคนะ
มาถึงชายหนุ่มท่านต่อไป
ครับ
คุณปาล์ม
อ่า
บอกสามสาวโสดก่อนนะครับว่าคุณปาล์มนี่นะครับมีอาชีพเป็นดาราพิธีกร
ครับ
นะครับโอ้โหงานอย่างคุณนี่เป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถเหมือนกันนะคุณปาล์ม
ครับใช่ครับ
แล้วความรักที่ผ่านมาของคุณเนี่ยมันเป็นยังไงฮะคุณถึงไม่
ไม่จริงๆแล้วผมเป็นคนสบายๆครับผมก็เลยไม่ได้ขวนขวายเท่าไหร่คือถ้าผมไม่มีแฟนเนี่ย
ครับ อืม
ผมก็จะมีความรู้สึกว่าสบายจังเลย
อืม
ไม่มีแฟนทำอะไรมันก็โล่งไปหมด
ครับ
หรือถ้ามีแฟนขึ้นมาก็ว่าดีใจเหมือนกันที่มีคนให้เราได้รักแล้วก็ได้ดูแลใครสักคนหนึ่ง
สเปคที่คุณต้องการเนี่ยมันเป็นยังไงคุณปาล์ม
จริงๆแล้วผมชอบความเข้าใจนะฮะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเลยก็คือผมเนี่ยเป็นผู้ชายที่ไม่ขี้หึงเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงจะมีปัญหาว่า จะเข้าใจว่าผมเนี่ยไม่เป็นห่วงเป็นใย
อ๋อผู้หญิงบางคนที่พอเราไม่หึงปั๊บคิดว่าเราไม่รัก
ใช่ฮะใช่ครับผม
จริงๆแล้วรักแต่ไม่แสดงออก
ผมรักอยู่แล้วครับแต่ผมมีความว่าความรู้สึกหึงมันเป็นอารมณ์ที่เสียเวลานะครับ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับผม
แต่ผู้หญิงบางคนเขาต้องการนะ
ใช่ครับผม
แต่วันนี้เนี่ยนะฮะ ความสามารถของคุณปาล์มด้วยที่ว่าเขาทำงานในวงการบันเทิงเป็นดาราเป็นพิธีกร
ใช่ฮะ
ความอดทนเขามีสูงครับ
ถูกต้องครับ
เขาก็เลยนำความสามารถนี้มาให้กับสามสาวโสดได้ชมกัน ความอดทนที่ว่าคือ
การกินวาซาบิโชว์ครับ
นี่ฮะ
นี่ครับ
ให้สาวๆได้ดูก่อน
นี่นะฮะ
วาซาบิที่ว่านี่มาเป็นหลอดนะฮะ
ครับ
เป็นวาซาบิสด
ใช่ฮะ
มันจะเผ็ดกว่าวาซาบิทั่วไป
ถูกต้องครับผม
อ่ะ
ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อและผู้หญิงทั้งสามท่านไม่เชื่อเราจะลองให้พี่กิฟกินให้ดูก่อนนะครับเป็นตัวอย่างเบาๆนี่ฮะ
นี่คุณให้ผมเหรอ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้คุณก่อนไงนี่ไง
คุณปาล์มคุณตลกละ
นี่ไงอ่ะคุณเอาเท่านี้ก่อนนี่อ่ะ
คีบ
บีบวาซาบิอย่างนี้ใครจะไปกินล่ะคุณปาล์ม
กินได้ครับ
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ
คีบ
กินเลยได้ไหม อ้าว
อ่ะ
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 คุณปาล์ม
ครับผม
พลังหาย
คุณกับกลางของคุณเลย
นี่นะฮะ ผมจะกินชิ้นนี้ก็แล้วกันนะครับผมก็จะบีบไปอย่างนี้ แป๊บอย่างนี้ปึ๊
อือหือ
บอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้ นี่นะ นี่นะฮะ พร้อมไหมครับ
เชิญครับ
อือหือ แหวะ โอ้ย
หมด
เพราะพี่ไม่กินวาซาบิ
ฮ่า โถมือสั่นมือสั่นเหมือนกันนี่
อือหือ
อืม
โอ้โหเอาปรบมือ เดี๋ยว
อืม
เรียบร้อยแล้วเหรอ
อืม
กลืนก่อนสิฮะ โอ้โห มาถึงชายโสดท่านสุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับคุณลี่งานของคุณลี่เป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์
ครับผม
บริษัทอัมพลฟู้ดเดี๋ยวก่อนงานของเราทำอะไรบ้างครับเหมือนกับคุณต่ายไหมประชาสัมพันธ์เหมือนกัน
ของผมจะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันคือผมจะติดต่อกับทางหน่วยการตลาดครับผมเกี่ยวกับแผนกลยุทธ์ต่างๆรวมไปถึงการประชาสัมพันธ์แล้วก็ติดต่อสื่อมวลชนครับผม
อือฮึ เป็นคนวางแผนกลยุทธ์กับสินค้าในบริษัทแล้วเนี่ยแล้วในเรื่องของความรักชีวิตของเรามันเป็นยังไงวางแผนไม่ได้เลยฮะ
สงสัยวางแผนดีเกินไปครับผมโสดมาได้ประมาณ สามถึงสี่ ปีขึ้นไปแล้วครับผม
ฮะ
โอ้นานมาก
ใช่ครับครับผม
คุณโสดมาแล้ว สามถึงสี่ ปี
อ่าฮะ
คุณเป็นชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
ผมเป็นนี่คือปัญหาที่ผมเจอบ่อยที่สุดเลยครับถามว่าผมเป็นชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เปล่า
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยผู้ชายก็มีน้อยกว่าผู้หญิงอยู่แล้วนะ
พิสูจน์ได้ครับผม
ถูก
และไหนจะผู้ชายที่เป็นเก้งเป็นกวางอีกนะฮะแต่คุณเป็นชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าครับ แน่นอนครับผมสังเกตได้ในทีมครับผมตัวเล็กครับเตี้ยสั้นแต่มั่นใจครับผม
นี่แหละครับความสามารถหน้าที่การงานของเขาอีกอย่างหนึ่งความสามารถของเขาก็คือในเรื่องของการนวด
ใช่ครับผม
หลายๆคนครับผู้หญิงหลายๆท่านชอบนวดจะนวดอะไรดีครับ
ครับผม นวดฝ่ามือดีกว่าคนที่จะให้รับการทดลองผมลองนวดดีไหมครับ จะเป็นใครดีเอ่ยจะเป็น
ผมผมเองดีกว่าฮะ
เอาคุณคิดก่อนก็ได้ครับผม
เพราะถ้าผมไม่ออกมาเดี๋ยวคุณไปหาสาวๆเราแน่เลยมาโชว์การนวดกันเลยฮะว่าจะผ่อนคลายขนาดไหน
ครับผม
มันต้องเริ่มยังไงก่อนฮะ
เราเริ่มก่อนเราต้องเริ่มบีบครับบีบซ้ายบีบขวาเรื่อยเส้นก่อนไปเรื่อยๆสุด
อันดับแรกเนี่ย คุณลี่
นี่นวดนวดมือเหรอเนี่ย
คุณลี่ครับ
ครับผม
เฮ้ยพอคุณลี่ปล่อยเนี่ย มันเหมือนกับมันวืดอ่ะเขาจับ
ผมจะเริ่มก่อนนะครับ
อืม
เส้นแล้วพอปล่อยปุ๊บมัน ไม่อยากจะเชื่อมันจากมาจากฝ่ามือ
มันต้องบอกว่าเป็นการเดินของเส้นสายเลือดครับผมค่อยๆไหลเข้าไปทำให้ร่างกายเราเริ่มผ่อนคลาย
ตอนนี้มันสบายไปถึงแขนแล้วอะยังไงสาวๆสนใจไหมฮะอยากจะให้คุณลี่ลองนวดดูบ้างไหมฮะ
สนใจค่ะ
สนใจแล้วฮะ
นะครับ ของเราครับอันนี้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องสายตานะครับทางต้นแขนถ้าบีบทิ้งเอาไว้
ค่ะ
เขาพูดว่าทำอย่างนี้ทุกวันวันละสามครั้งที่จะช่วยให้อ่าสายตาเราดูดีขึ้น
อืม
อาจจะมองเห็นคนที่ใช่มากยิ่งขึ้นด้วย
เหรอคะ
โอ้โห
ครับผม
นะฮะเป็นไงบ้างฮะ
อาจจะรู้สึกมันผ่อนคลายขึ้นนะครับผม
ดีค่ะดีค่ะ
อืมอ่ะคุณต่ายบ้าง
เริ่มเริ่มมองเห็นคนที่ใช่แล้วค่ะ
เอามาคุณต่ายบ้างไหมฮะ
พูดได้ว่าปลายนิ้วเนี่ยจะช่วยในเรื่องการได้ยินของเรา
อืม
โอ้ยไม่ได้อยากจะให้สอนเรื่อง
เคยได้ยินเสียงคนพูดว่าคนที่ใช่มาแล้วหรือยังฮะ
อ๋อโอเคโอเคเราได้ยิน
ใกล้เข้ามา
อ๋อ
แล้ว คารมดีนะเนี่ยสมเป็นพี
อืม
อาร์ จริง
อืม
อ่านี่ครับไม่ปล่อยผ่านไปทำอย่างนี้ทุกวันวันละสามครั้งครับจะช่วยในการได้ยิน
นะฮะ เรื่องสายตาไปแล้ว
ดมด้วยดม
เรื่องการได้ยินไปแล้วนะฮะอ่ะมาดูคุณจิ๊บครับ
คุณจิ๊บคุณจิ๊บเป็นไข้ป่ะครับ
ไข้อะไรฮะ
วันนี้รู้สึกจะเป็นไข้ครับไข้ที่ชนครับ
ไข้ที่ชนคนที่ใช่โอ้โหตายแล้วตายแล้ว
ผมมองอีกทีเนี่ยครับผมเดี๋ยวผมจะลวดฝ่ามือทางด้านข้างนะครับผม
ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับสายตาครับว่าคุณจะได้มองเห็นสายตาดีๆ
อ
อืมื
ม
เอาละครับขอเสียงปรบมือให้คุณลี่หน่อยฮะเชิญครับ ตอนนี้ครับมาถึงสาวโสดของเราทั้งสามท่านครับถึงเวลาที่พวกเราจะลงคะแนนความประทับใจให้กับชายหนุ่มแล้วถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
สวัสดีค่ะลิตาค่ะแหมวันนี้เนี่ยนะคะชายโสดของเราเนี่ยเรียกได้ว่ารูปร่างดีสูงยาวเข่าดีกันทั้งนั้นชายโสดของเราไม่ได้มากันแค่สามคนเท่านั้นแต่พวกเขามาพร้อมกองเชียร์ไปพบกับกองเชียร์ของชายโสดของเรากันเลยค่ะ
เริ่มต้นด้วยเพื่อนและน้องของคุณลี่ ตามมาด้วยกลุ่มนักแสดงละครเวทีว้าวุ่น สองพันสิบสาม เพื่อนๆของคุณปาล์มและสุดท้ายเพื่อนๆของคุณนัทครับ ทั้งหมดนี้จะมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์และอาจได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทไปครอง
ในรอบนี้นะครับผมจะเปิดโอกาสให้สามสาวโสดนั้นได้พูดคุยกับชายโสดของเราทั้งสามท่านคนละสิบห้าวินาทีพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับช่วงนี้เลยครับช่วงคุยด่วน ขอเชิญชายโสดท่านแรกเลยครับคุณนัทเชิญครับ คุณระดาครับเชิญเลยครับ สิบห้าวินาทีเท่านั้นจับเวลา เดี๋ยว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  ผู้ตายเราจะไม่ให้ชายโสดและหญิงโสดมาถูเนื้อต้องตัวกันเลยนะฮะ
อ๋อเหรอ อ๋อผิดกติกา
เป็นกติกา
ผิดผี
ไม่อยากโสดต้องฟัง รับสมัครชายโสดที่อยากดูแลหัวใจสามสาวคุณแม่ยังสวย นุกสุธิดา หลิวมนัสวี แวโซ สมัครได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Fast Love ไทยด่วน